คุณดูสิ
ไหนอ่ะ
นะคะที่เราจะมาบังหน้าร้านเราทุกที
อ๋อ นี่นี่ไม่ได้ใกล้เลยนะ
ไม่ได้ใกล้เลยเหรอคะ
เขาชื่อธนชัยพานิชครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ทัศนีทัศนัยอะไรของโอ
พี่แก่แล้ว
้ อ่ะแล้วก็
นะคะ
เดี๋ยวประกาศด้วยนิดนึงแล้วกันวันอาทิตย์ที่ห้ากันยายนนี้ครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ห้ากันยายนนี้ตลาดสดบ้านซ่านของเราจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ ค่ะ
นะมา
มาจับจ่ายใช้สอยกันได้
มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อของกันได้
ค่ะ
ดูรูปแบบโอ้โหสวยงามเห็นไหมฮะเป็นการออกแบบ
ค่ะ สี่ชั้น
สี่ชั้น
ค่ะแล้วก็ท่านใด
แบ่งโซนกันเรียบร้อย
ท่านใดที่ยังไม่ได้สักการะองค์พระโดกองเรียนเชิญนะคะขึ้นบันไดไปนิดเดียว
ครับผม นิดเดียวครับชั้นสามครับนะฮะขึ้นไปสักการะบูชากันได้อ่ะตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวขอแจ้งรายชื่อน้องๆกันนิดนึงกับชุดการแสดงน้ำกาลาโต้นะฮะ
ค่ะนะคะ อ่า ค่ะ ค่ะเป็นภาษาอะไรคะ
น้ำกำลังต้มนี่แหละ
อ๋อกำลังตกขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
น้ำกาลาโต้เนี่ยเออเด็กหญิงกุลพัฒน์จิตงามครับ
เด็กหญิงรัตนาวันแซ่เอี่ยวค่ะ
เด็กหญิงจุฑาทิพย์สุปันตีครับ
เด็กหญิงรัชนีกรศรีเพชรค่ะ
เด็กหญิงระเบียงจันทร์ชัย
ภักดีค่ะเด็กหญิงพิชาพักทองพัวค่ะ
ภักดีครับ เด็กหญิงชัญญาเจียงรักษาครับ
และเด็กหญิงเบญจมาศแซ่วุนกับการแสดงชื่อชุดว่า
น้ำกาลาโต้ครับ
ขอเชิญรับชมค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือ ดังๆนะให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆจาก เจอ้อ <laughs>